สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับจ่าก็ไม่อยากทำคลิปนี้นะครับ แต่ก็ต้องทำครับเพราะว่าได้ข่าววงในแล้วก็จากข่าววงในจนเป็นข่าวที่ออกมาในประเทศอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า อเมริกาจะต้องส่งทหารเข้าไปในเขตของ Middle East อีกนะครับ แต่ไม่ได้เข้าไปในประเทศใดประเทศหนึ่งแต่ไปใน area นั้นๆนะครับ หลังจากที่สถานการณ์ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่านายแล้ว เรือ กองกำลังเรือหรือว่า Carrier Strike Group ก็มีทั้งหมดอยู่ทั้งสองกลุ่มนะครับ มีของ Truman แล้วก็มีของ Abraham Lincoln มาทั้งจาก กองเรือของมหาสมุทรแปซิฟิกและกองเรือของมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ มาทั้งสองด้านตีทั้งสองด้าน แล้วก็จะส่งทหารและเรือเล็กกองเล็กไปอีกเยอะแยะหมดเลยนะครับ ปัญหาก็คือว่า อิสราเอลก็ไม่หยุดนะครับ ก็ไปกับบวกกับเฮสบอลละแต่ตอนนี้ที่ที่ผมอยากจะทำคลิปนี้มาก็เพื่อ ส่งกำลังใจแล้วก็บอกพี่ๆน้องๆชาวไทยที่อยู่ทั้งเลบานอนแล้วก็ทั้งอิสราเอลนะครับ ขอให้ปลอดภัยนะครับ มีความจำเป็นอะไรก็อย่าออกมาครับผม ถ้ากลับมาได้ก็กลับมาก่อนครับ ผมคิดว่าอีก สองสาม อาทิตย์นี้กับช่วงนี้ น่าจะร้อนแรงที่สุดแล้วครับ เพราะข่าววงในแล้วก็ออกมาเป็น ออกเป็นข่าวระดับประเทศของอเมริกา แถมเจ้าหน้าที่นะครับทหารชั้นผู้สูงของกองทัพอเมริกา บอกว่าจะส่งทหารไปจริง แต่ไม่บอกด้วยว่าออกบอกว่าหน่วยนี้ไปทำภารกิจอะไร <sighs> คือ ผมเชื่อว่านะครับ เชื่อว่านะอเมริกาไม่เข้าไปร่วมสงครามแน่ๆครับ แต่ก็คงจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างที่ เป็นเขตและความรับผิดชอบหรือประชาชนชาวอเมริกัน แต่จากการที่จ่าเดามาหรือว่าที่ได้ยินแว่วๆจากข่าววงในนะครับ ก็จะส่งหน่วยหน่วยเนี้ยที่จะไปเสริมเนี่ย เพื่ออาอาจจะช่วยเหลือการ evacuate นะครับหรือคือการย้ายแบบฉุกเฉินกับชาวอเมริกันออกมาจากทั้งเลบานอน แล้วก็ทั้ง ทั้งทุกๆพื้นที่ แต่ตอนนี้การเดินทางยังใช้สามารถ ใช้เครื่องบินผู้โดยสารของ ของของ ของสายการบินต่างๆได้อยู่นะครับ ยังยังไม่ปิดน่านฟ้า แต่ถ้ายังไม่มีประสงค์ที่จะกลับนะครับ พี่น้องชาวไทยที่อยู่เลบานอนและอิสราเอลก็ขอให้ปลอดภัยครับ ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง ขอให้พระคุ้มครอง ไม่มีเหตุจำเป็นจะขอแนะนำให้อยู่ในบ้านนะครับอย่าเพิ่งออกมา ขอให้ทุกคนปลอดภัยครับ